สวัสดีค่ะสาวๆแม่น้ำไทยวันนี้นะคะคิตตี้จะมาแนะนำเทคนิคเพื่อเอาใจสาวผมบางและผมน้อยนะคะ ให้ดูผมเยอะขึ้นมา เรามาเริ่มกันเลยค่ะ นะคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง อุปกรณ์นะคะมี ที่หนีบผมนะคะ เป็นแบบรอยหยักคราวนี้เราจะกดให้มันร้อนก่อนนะคะ เปิดยัง โอเค แล้วก็มี คลิปหนีบผม เพื่อให้แบ่งเป็นชั้นผมนะคะ มีหนังยาง2เส้น เพราะว่าคิตตี้อยากทำทรงผม แบบผมเปีย แล้วก็มีกิ๊บ ให้ติดให้ดูน่ารักนะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ ทาดา ผมดูหนาขึ้นแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะมาจัดทรงกันเนาะ คราวนี้คิตตี้อยากทำผมเปียสองข้าง เนาะ ง่ายๆเลย มันก็จะดูเป็นเปียแบบฟูๆนะคะ เพราะว่าเรา หนีบผมแล้วใช่ไหม ผมเราก็จะดูฟูขึ้น เนาะ จะแบบว่าเปียเราก็จะไม่ฟีบ นะคะ ทาดา เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆ Woman of Thai กับทรงผมที่ทำให้ดูผมเยอะขึ้น ลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้คิตตี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย